เบิร์นดีทัพพุชนทุกคนนกกระร่อันนันอยู่นี 14, 14่สิบสองสิบสามสบายดีทัพพุชน,นี่ดีต้องหักเข้าสู่ซองจ้าจู่เฝ้าฟาลา ังหักเข้าสู่ซ่องจาโจเฮาปาลามื้อนี้เฮาจะทางการไปยีนกเนาะไปยกไปด้วยอาวุธนี้เนาะไปยีตุนกเนาะสงว่าเปจะมารีวสไว้เนเลย อาจจะเป็นประมาณนี้ทุกคนนี่หลักจากที่น้ำมาอน้ำอยู่นี่นะนกมาอน้ำนี่นะจะทำการยิงนะนะทุกคนคือแปบ,บว่าอีพีนี่ก็เต้นตาวเลือกเกินนะดูดูอยู่ออ คอ,อนไหนทุกคนซึ่งอาวุธที่เฮานิ่นตุนกในวันนี้ก็เอาคือแบบนี้นะทนี่ซึ่งมันนี้จะได้หรือบอดนอกนะมีฝ้าอากาศกับโค่อยสัด,ด้วยสบ,บายนะว่าฟุงสิตก

กาจะเป็นประมาณนี้ทุกคนขเข้ามานักนายแล้วเนี่ยนี่นเราจะต่างก้อนอยู่นี้แหละยิงนะทุกคนโอเคเนาะ เมื่อกี้ที่ค่อยยินบบได้ถ่ายนะเพราะว่าอ่าถ่าย,ยเร็วโบยินโบได้เพราะว่ากล้องหนักตั้งโบได้นาะแต่ว่ามนนันได้เอนนีนะ้ได้ซอฟต์บวาร์แล้วคแล้วได้แล้วทุกคน แล้วทุกคนวันนี้น่าจะพอก,กินนะทุกคน,นว่าตอนนี้ก็เราได้นกประมาณหลายตัวอยู่นะนี่นกกาลันทีอาวนะัอยูน่น่นุกนมันนี่สิได้จัดตัวได้ทุกอย่า วนที่นี่เขาก็จะทำก,การไปบ้านนะครับวันนี้ก็ ด,ดูมิเสเตอร์ก็ผมจะให้ดูนะผมจะนัดหนึ่งสองสามสี ครับตัเนยมันก็พอพอไดยนะครับนี่ครับอาบน้ำแล้วกน ก็ไลเท่านี้นะห้า,าตัวสำหรับวันนี้ก็จบคิดไว้ซ้ำนี้นะทุกคนก็จบคิดไว้ซ้ำนี้นะทุกคน